ต้อนรับเข้าสู่ช่องตี๋ซาช่าคอนเทนต์วันนี้เกี่ยวกับ ทำช่อง YouTube เริ่มต้นยังไงนะครับทำช่อง YouTube เริ่มต้นยังไง ก็มีพี่น้องบางคนอยากเริ่มต้นทำ YouTube ทำยังไงตั้งเป้าหมายยังไง วันนี้พี่ก็ได้จดใส่กระดาษอย่างละเอียดก็ไปค้นคว้ามาจาก Google เนาะก็จดมาใส่กระดาษอย่างละเอียดนะครับ นี่จดมาใช้เวลานานพอสมควรนะครับ ใช้เวลานานพอสมควร ถามว่าทำไมได้จดมาก็คือ คือจริงๆนะอยากจดมาเล่าให้ทุกคนฟังว่าในการทำ YouTube เนี่ยมันมีหลายแบบหลายวิธีหลายขั้นตอนทำยังไง บางคน จำเป็นต้องซื้อไมค์มาทำไหมก็แล้วแต่นะครับ บางคนพูดเสียงดัง อยู่แล้วก็ไม่ต้องซื้อก็ได้ บางคนพูดไม่เสียงดังอยู่แล้วก็ต้องซื้อก็ได้ ผมเป็นคนที่พูดแบบเสียงดังนะครับ ไม่ต้องซื้อไมค์นะครับ ไม่ต้องลงทุนมาก ไม่จำเป็นไม่ต้องซื้อโทรศัพท์ที่มันราคาแพงๆอย่าง iPhone อย่างกล้องอะไรต่างๆ ที่เขามาทำ YouTube ไม่จำเป็นผมแค่เอาโทรศัพท์ถ่ายแล้วก็ ตัวพูดไม่ต้องใช้ไมค์ครับ เพราะว่าปกติผมเป็นคนที่พูดแบบเสียงดังอยู่แล้ว ก็จะเข้าสู่เนื้อหานะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกด Subscribe นะครับ ในวันนี้นะครับผมได้ จำลองเลยว่าที่ พี่ท่านไหนเนี่ยอยากจะเริ่มต้นทำ YouTube นะ ผมก็จะอ่านให้ฟัง ไปจดมานะครับ แล้วก็อ่านให้ฟัง พี่ท่านน้องคนไหนอยากทำ YouTube ยังไม่มีไอเดียเลย ยังไม่รู้ว่าจะทำไอเดียอะไร ยังไม่รู้ว่าจะเอาไอเดียอะไรมาลงทำดี ก็เดี๋ยวมาจะมาแนะนำไอเดียวันนี้ครับ เริ่มต้นยังไง เริ่มต้นตรงไหนนะครับ มีสี่ขั้นตอนนะครับ ที่ทุกคนต้องรู้ว่าในการทำ YouTube เนี่ยมันไม่ได้ยากเลยนะครับ มันเป็นเรื่องง่าย แต่ว่ามันจะมาอยู่ที่ข้อเสียตรงที่ว่าคนติดตามจะมาตอนไหนอีก วันไหนหรือว่าเมื่อไหร่อย่างไรนะครับ แล้วคนดูจะมายังไงนะครับ มันจะมายากตรงที่ข้อเสียตรงนี้ ข้อดีของมันก็คือ ทุกคนทำไปแล้วใช่ไหมบางคนนะทำไปแล้วแบบตั้งเป้าหมายแล้วว่าอยากได้เงินจาก YouTube ก็เริ่มทำ YouTube ทำคอนเทนต์ไปเรื่อยๆ แต่ว่าทำไม่เป็นครับทำไม่ผ่านไม่รู้ว่าไอเดียยังไง แต่ที่จริงนะครับ ทุกคนต้องรู้ก่อนว่าในการทำ YouTube เนี่ยมันง่ายมาก แต่ข้อเสียของมันก็มีข้อแม้อยู่ว่า ต้องใช้เวลานานนะครับ สี่พัน ชั่วโมงกว่าจะมีคนติดตามยอดดูเนี่ย โอ้ยผมคิดว่ามัน ไม่ ถามว่าเป็นอาทิตย์ไหมมันก็ เป็นเดือนเลยเนี่ยทุกคนเป็นปีเลยก็จะมาเข้าสู่เนื้อหาเนาะมีสี่ขั้นตอนที่ผมจะบอกว่าเริ่มต้นทำช่อง YouTube นะครับ เริ่มต้นก็คือว่าผมเขียนมาสรุปมาสั้นๆเลยนะครับสี่ขั้นตอนเขียนมาสั้นๆ และสรุปสั้นๆสี่ขั้นตอนหนึ่งการตั้งเป้าหมาย เราตั้งเป้าหมายอย่างไรนะครับ เราตั้งเป้าหมายเนี่ยและจะทำวิดีโอลงไปเนี่ยเพื่ออะไร ตั้งเป้าหมายบางคนนะทำวิดีโอเพื่อหวังเงินทำวิดีโอเพื่อว่าอยากดังก็มีทำวิดีโอเพื่อว่าอยาก อืมยังไงวะอยาก สู้ด้วยตัวเองก็มีคือว่าอยากสู้ด้วยตัวเองก็หมายความว่าทำแล้วก็สู้เพื่อตัวเองอยากลองทำว่าเราเนี่ยจะชนะไหมเราจะสำเร็จกับ YouTube ไหมไม่ใช่ว่าเราทำไปแล้วเนี่ยเราแพ้มัน คือแพ้ YouTube อ่ะก็เหมือนกับว่าเราสู้สู้อะไรบางสิ่งอยู่นะครับก็หมายความว่า เราทำวิดีโอเนี่ยลงไปเพื่ออะไรหนึ่งทำเพื่อให้ความรู้สองทำเพื่อมีประโยชน์ต่อคนดูและสามทำเพื่อสนุกสนานก็มีอยู่สามขั้นตอนนะครับที่ผมพูดไปเมื่อกี้ทำเพื่อคนดูทำเพื่อตัวเองหรือว่าทำเพื่ออะไรทำได้ได้หลายสิ่งนะครับ YouTube มันทำอะไรก็ได้หลายสิ่งมันจะเป็นว่าจะทำเกี่ยวกับการกินไอเดียเกี่ยวกับการไปเที่ยวอย่างนู้นอย่างนี้ไอเดียเกี่ยวกับการท่องเที่ยวบนภูเขาไปตั้ง เต็นท์อยู่อะไรต่างๆมากมายก็แล้วแต่ทุกคนนะว่าทุกคนจะออกแบบไอเดียมันว่าจะออกแบบได้แบบไหน และข้อสองก็คือ หลังจากที่เราตั้งเป้าหมายเสร็จแล้วใช่ไหมหลังจากที่เราตั้งเป้าหมายเสร็จเราก็ต้องเตรียมเนื้อหาว่าเนื้อหาเนี่ยเนื้อหาว่าเราเนี่ยจะเอาเนื้อหาอะไรลงไป คือเราตั้งเป้าหมายเสร็จแล้วอย่างเช่นเราตั้งเป้าหมายว่าเราอยากไปเที่ยวภูทับเบิกเราก็เขียน ชื่อช่องไปไปเที่ยวภูทับเบิกเราก็จะคิดว่าเนื้อหาเนี่ยเราควรพูดอะไรเพราะว่าเวลาเราไปเที่ยวใช่ไหมมันก็จะดูสวยดีภูทับเบิกก็เป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่สวย นะครับ ก็แล้วแต่ทุกคนว่าทุกคนจะตั้งเนื้อหาอะไรแต่ว่าต้องคิดคอนเทนต์ไว้ก่อนเราต้องศึกษาไว้ก่อนครับนะ ตั้งพอตั้งเป้าหมายเสร็จเราก็มาดูที่ว่าเนื้อหาเราจะตั้งกับเป้าหมายของมันอยู่ก็คือว่าของมันอยู่ก็คือเมื่อมีเนื้อหาแล้วมีเป้าหมายแล้วก็ต้องมี ต้องมีต้องมีวิดีโอนั่นเองครับมีเนื้อหาแล้ว มีเป้าหมายแล้วก็ต้องมีวิดีโอวิดีโอคืออะไรก็วิดีโอที่เราถ่ายทำคลิปนั่นแหละ อย่างเช่นเราตั้งเป้าหมายว่าเออเราจะทำ YouTube สอนตัดต่อวิดีโอนะเราก็เตรียมเนื้อหามาไปดูจาก Google จากช่องคนอื่นมาเขียนมาสรุปมาทำความเข้าใจแล้วเราก็เอามาลงวิดีโอก็แค่นี้ครับไม่ได้ยากครับแต่ว่า YouTube ข้อเสียของมันก็คือ <laughs> คนติดตามจะขึ้นอยู่ตอนไหนมันก็อยู่ที่ช่องตัวเองนะครับว่าเราจะทำสนุกสนานแค่ไหนเราจะทำมีความรู้แค่ไหนเนี่ยขึ้นอยู่กับตัวเรานะครับไม่ใช่ว่าเราเนี่ยทำแบบเล่นๆไปนะครับมันก็แบบ ไม่รู้ว่าจะพูดยังไงนะครับถ้าทำแบบเล่นๆไปก็คือจบเลยนะครับ ต่อไปนะครับ คือการทำวิดีโอนั่นเองก็พูดไปแล้วว่าเมื่อกี้ก็พูดไปถึงว่าทำเนื้อหาแล้วใช่ไหมก็มีเป้าหมายแล้วนะครับต่อไปก็คือวิดีโอวิดีโอเนี่ยเป็นวิดีโอซึ่งการทำวิดีโอมันก็จะหลากหลายรูปแบบเราจะทำวิดีโอยังไงนะครับอาจจะเป็นการเอารูปภาพไปใส่โชว์หรือจะเอาภาพตัวเองเนี่ยแบบถ่ายวิดีโอก็จะเอาวิดีโอตัวเองเนี่ยลงไปกับ จอตัวเองด้วยก็คือหมายความว่าแบบสมมุติว่ากินส้มตำเนี่ยอยากเอาหน้าตัวเองไปด้วยเพราะว่าอยากให้ทุกคนเห็นหน้าก็เป็นแบบการเอารูปภาพลงไปเนาะ ก็คือ ก็ก็หมายความว่าเอาหน้าตัวเองเนี่ยแหละโชว์แทนหรือไม่ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งวิธีไหนวิธีหนึ่งที่ทุกคนถนัดนะก็แล้วแต่นะบางคนแบบไม่เอาหน้าตัวเองลงไปก็มีแบบพูดไปก็มีแต่ส่วนมากเขาจะเอาหน้าตัวเองเนาะส่วนมากนะครับเมื่อทำเสร็จแล้วเนี่ยหาเป็นวิดีโอครับเราก็ต้องไปสมัครช่อง การสมัครช่อง YouTube นั้นอัปโหลดโดยไม่ต้องเสียตังค์นะครับอย่าไปเชื่อใครนะครับขอบอกว่าอย่าไปเชื่อใครเวลาเราทำ YouTube เนี่ยทำวิดีโอลงไปก็ตามบางคนสมัครช่องไปแล้วมันต้องเสียค่าใช้จ่ายนะอย่าไปเชื่อครับมันไม่จริง การสมัครเนี่ยครับด้วยที่ผมสมัคร YouTube เนี่ยผมไม่เสียค่าใช้จ่ายเพราะอะไรผมก็สมัครเฉยๆครับก็ถ่ายคลิปวิดีโอลงไปเฉยๆก็แค่นี้ไม่ต้องไปเชื่อใจก็แค่หลอกลวงไม่อยากให้เราทำเฉยๆนะครับก็ไม่ต้องลองไปพึ่งใคร ซึ่งพี่ขอบอกว่าการสมัคร YouTube ไม่มีค่าใช้จ่ายเลยนะไม่มีค่าใช้จ่ายคือ จริงๆนะแค่ทำคลิปลงไปเอาลง YouTube แค่นี้สมัครช่องโดยใช้บัตรประชาชนแค่นี้ไม่มีค่าใช้จ่ายพี่ขอบอกไว้เลย แล้วพี่ว่านะขั้นตอนการตั้งเป้าหมายเนี่ยมันจะมีอะไรบ้างเขียนสรุปมาให้ละเอียดเลยครับพี่ว่านะการตั้งเป้าหมายเนี่ยพี่เขียนมาอย่างสรุปให้ละเอียดเลยเป้าหมายก็คือว่าการทำ YouTube เนี่ยพี่เขียนมาสามขั้นตอนนะครับมีอยู่สามหัวข้อ หนึ่งเป้าหมายแรกถ้าท่านใดที่ต้องการทำวิดีโอลง YouTube โดยต้องการนะครับโดยต้องการหารายได้จาก AdSense นะครับเดี๋ยวก็จะทำให้ซึ่งมันก็จะมี หลักหรือข้อหาของมันอยู่ และเรายิ่งทำวิดีโอไปเยอะมากแค่ไหนนะครับ มันก็จะเพิ่มยอดดูเพิ่มคนติดตามให้มากขึ้นมันอยู่ที่ตัวเรานะว่าเราจะทำวิดีโอ ขึ้นเพิ่มได้มากแค่ไหนอย่างเช่นเราก็ทำวิดีโอเกี่ยวกับ เออไปแนะนำสถานที่ท่องเที่ยวสถานที่ที่ทุกที่ทุกคน <laughs> ที่ทุกคนไม่เคยรู้อยากพูดแนะนำให้ทุกคนที่แบบไม่เคยไปไม่เคยรู้แล้วก็แนะนำไปยิ่งเราทำวิดีโอแบบไหนอย่างไรเมื่อไหร่เนี่ยเราทำวิดีโอไปเยอะๆไปเยอะๆการดูมันก็จะสะสมขึ้นไปเรื่อยๆถือว่าเป็นกระเป๋าตังค์เลยทีเดียวครับผมต่อไปครับต่อไป ขายสินค้าหรือบริการนะครับขายสินค้าหรือบริการอันนี้เป็นข้อที่น่าสนใจอย่างยิ่งเลยนะครับขายสินค้าหรือบริการเป็นข้อที่สนใจน่าอย่างยิ่งหรือว่าน่าเชื่อถือนั่นเองข้อดีของมันก็คือไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับฟังดีๆ การขายสินค้าหรือบริการเนี่ยไม่มีค่าใช้จ่ายแล้ว ทำให้ลูกค้าเข้าถึงหรือว่าเชื่อถือง่ายนะครับข้อเสียของมันก็คือว่ามันมีทั้งข้อดีข้อเสียเนาะ ข้อเสียของมันก็คือยกกว่าการโพสต์รูปก็หมายความว่าเขียนบทความเนี่ยเราเขียนยังไงนะครับเราจะ เขียนไปแบบทุรนทุรายนะครับ นี่ก็คือข้อเสียของมันนะครับ แต่ข้อดีก็คือค่าใช้จ่าย ไม่มีหรือว่าทำให้ลูกค้าเนี่ยเชื่อถือง่าย ไม่มีค่าใช้จ่าย ก็หมายสมัยความว่าฟรีๆนะครับ จิ๊บจิ๊บไปจอยนะครับ ต่อไป อันสุดท้ายครับก็คือสร้างแบรนด์ทำให้คนรู้จัก อืม ข้อนี้เป็นข้อที่ผมอธิบายนะครับ น่าเชื่อถือง่ายเนาะ สร้างแบรนด์เนี่ยก็หมายความว่า โอ้ยใบไม้ตก สร้างแบรนด์เนาะก็คือเนื้อหาที่มีประโยชน์ต่อคนดู เราเอาเนื้อหาก็อย่างที่ที่ผมพูดไปเนี่ย เป้าหมายก็มีแล้ว เนื้อหาก็มีแล้ว บางคนนะตั้งเป้าหมายไม่เป็นว่าจะตั้งเป้าหมายอะไรตั้งแบบสุ่มสี่สุ่มห้าแล้วใส่เนื้อหาไม่ถูก ไอเดียไม่เป็น เราควรที่จะใส่ไอเดียให้มันถูกนะครับ เราต้องรู้จักคิดก่อนทำนะครับ เนี่ยตั้งเป้าหมายก็หมายถึงว่า เราเนี่ยตั้งเป้าหมายของแบรนด์นี้เนี่ยว่าเราจะทำแบรนด์อะไร หรือว่าเราจะออกแบรนด์อย่างโฆษณาอย่างไรนะครับ หรือว่าเราจะขายสินค้าอย่างไร เนื้อหามันต้องมีประโยชน์ต่อคนดู ถ้าไม่มีประโยชน์ต่อคนดูเนี่ย คนเขาไม่ดูเรานะ ดูแค่นิดเดียวเนี่ย แค่เราพูดไปไม่กี่ คำเนี่ย เขาไม่เข้าใจเนื้อหาเราเลยนะ เราต้อง อย่าไปคิดว่าเราทำไม่เป็นครับ เราเป็นคนที่แบบพึ่งพาตัวเองได้ เราไม่ต้องไปเชื่อถือใครนะครับ และข้อดีของมันก็คือการสร้างแบรนด์ข้อดีของมันก็คือ มีโอกาสขายสินค้าได้สูงนะครับ ขายสินขาย ขายสินค้าได้สูงได้มากกว่าครับ ไม่ต้องกลัวการแข่งขันด้านราคา บางคนนะทำแบรนด์ หวังว่าอยากได้เงินนะครับ ก็จะทำเพื่อว่า YouTube เนี่ยมันรวยว่ะทำ YouTube แล้วมันแบบเออได้เงินเยอะดีนะทำแบบมีคนติดตามเยอะดีนะก็ทำไปทำไป แต่ว่าการแข่งขันนี้ของคนมันเยอะนะครับ คือข้อข้อเสียของมันเนี่ย ข้อเสียของมันคือต้องใช้เวลานานสร้างความเชื่อถือนะครับ ข้อเสียของมันก็ใช้ความเวลานานเนาะ ต่อไปนะครับ เป็นการทำวิดีโอหรือขายสินค้าหรือบริการนะครับ เมื่อเราขายสินค้าอย่างไรผลมัน จะออกมาเป็นอย่างไร ต้องจินตนาการนะครับ ว่าเราเนี่ยขายสินค้าเราเนี่ยมันเป็นอย่างนี้ เพราะว่าเราเป็น คนที่แบบเอารูปภาพตามโทรศัพท์ ไม่ใช่หรือว่าเราเอาสิ่งที่แตกต่างเนี่ยโดยทั่วไปชัดเจนหรือว่ามันช่วยอะไร มีลักษณะเป็นแบบไหนนะครับ ต่อมาครับเป็นเป้าหมายสามคือสร้างแบรนด์ด้วยตัวเอง การสร้างแบรนด์ด้วยตัวเองเนี่ยเป็นการที่เราเนี่ย คิดค้นอะไรขึ้นมานะครับ การสร้างแบรนด์ด้วยความที่แบบว่า ผมก็ขอย้อนไปการตั้งเป้าหมายก่อนเลยก็จะมาย้อนใหม่เนาะ คืออย่างเช่นการตั้งเป้าหมายเนี่ยก็เหมือนกับว่าการเราเนี่ยเราคิดค้นคว้าคือเราจะทำไอเดียอะไร เราจะค้นหาอะไร เราจะมาพูดอะไรให้คนดูฟัง หรือไม่ก็ทำไอเดีย หรือว่าแบรนด์อะไรเนี่ยเราจะเอาแบรนด์อะไรมาให้คนดู เขาได้รู้ว่าแบรนด์เราของเราเนี่ยน่าเชื่อถือได้ง่ายหรือว่าเราจะออกแบรนด์ให้มันออกมาดีให้มันสวยเราคือคำว่าสวยเนี่ยก็ไม่ได้จะสวยมากหรอกคือความคิดตัวเองเนี่ยว่าเราจะออกความคิดยังไงนะครับ ก็เป็นไงกันบ้างครับกับการทำช่อง YouTube ควรเริ่มต้นยังไง ถ้าท่านพี่น้องท่านไหนยังไม่รู้ก็คอมเมนต์มานะครับ ผมก็จะอาจได้ช่วยได้นะครับ ก็ไว้เจอกันโอกาสหน้าก็อย่าลืมติดตามช่องตี๋ซาช่านะครับ ก็ไว้เจอกันโอกาสใหม่ โอกาสหน้าคลิปหน้าก็ฝากกดติดตามฝากแชร์ด้วยนะครับ ก็บ๊ายบายครับ